นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะก็จะเป็นทุเรียนที่เราได้มาจากเมืองดาร์มสตัดนะคะเดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะว่าทุเรียน2กล่องที่เราซื้อมาต่างกันนะคะแล้วทุเรียนแต่ละกล่องจะอร่อยขนาดไหนแบบนี้เขาจะแพ็คมาอีกแบบหนึ่งนะคะของแถมนะคะก็คืออันนี้นะคะเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเราจะมาชิมกันค่ะเพื่อนๆทุเรียนอันนี้นะคะของกล่องหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะมาชิมทุเรียนอีกกล่องหนึ่งนะซึ่งเขาก็ห่อมาแล้วก็ใส่แพ็คมาต่างกันอย่าลืมนะคะว่าเมื่อวานนี้ร้อนมากร้อนตับแตกจริงๆวันนี้ยิ่งร้อนกว่าเมื่อวานอีกนะคะถ้าวันนี้ได้ไปนั่งชมคอนเสิร์ตนะคะเพื่อเชื่อว่าไม่ไหวนะคะเพราะว่าความร้อนของวันนี้เยอะกว่าเมื่อวานนี้นะคะนี่ค่ะก็คือทุเรียนที่เราได้มานะคะเดี๋ยวเราจะมาชิมกันก่อนที่ทุเรียนจะเป็นอย่างอื่นเราจะมาชิมให้กับเพื่อนๆได้ชมกันก่อนนะคะนะว่าทุเรียนของเราในแต่ละครั้งที่เราซื้อมาจะเป็นยังไงบ้างเพื่อนๆได้ยินเสียงตะกี้ไหมคะว่าทุเรียนเราแกะออกจะเป็นแข็งๆนะคะแบบนี้ที่เราออกจากนี่ค่ะเขาจะมีความนุ่มนะคะแต่ว่าทุเรียนจะเป็นรสชาติไหนมาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะมาฟังมาชมกันอีกทีหนึ่งโอเคค่ะนี่เลยทุเรียนกล่องนี้กรอบเม็ดเล็กอุ้ยนะคะแกะเม็ดออกแล้วเม็ดของเขาแซ่บบ่ค่ะแซ่บบ่อร่อยมาก แซ่บมาก เม็ดเล็กมาก อร่อยค่ะเพื่อนๆ ฟังเสียงนะ แซ่บอ่ะ เพื่อนๆ เม็ดเขาเท่านี้เองนะคะ บอกได้ว่าอร่อย ทุเรียนครั้งนี้ก็อร่อยแบบไม่ผิดหวังเลยนะคะ มาเลยจ้า มากินทุเรียนนำกัน แซ่บ แซ่บค่ะ แซ่บ กินมันคำใหญ่ๆ นี่ล่ะเนาะ พี่น้องจั่งสิอยากกินนำ มันแซ่บจริงๆ ค่ะ ทุเรียนในกล่องแบบนี้ ที่เขาแพ็คมา จะเป็นทุเรียนที่ไม่เละนะคะ ออกจะดิบด้วยซ้ำไป เพิ่นคือมีหลายรสชาติแท้ อันนี้ละกรอบกรอบค่ะ ฝั่งทางนี้คือกรอบค่ะ กรอบขนาดค่ะ นั่นกรอบแบบกรอบดิบเลยอะ่ะ นี่คือพันธุ์กรอบ ก็จะเป็นหมอนทองเหมือนกันนะคะ นะคะ เพื่อนๆ ค่ะ แซ่บ กรอบ แล้วทีนี้มาดูทุเรียน กล่องอันนี้เล็กนะคะ เหมือนของแถมแต่ไม่ใช่นะคะ นี่คือเม็ดของเขา แซ่บมากค่ะเพื่อนๆ ค่ะ อร่อยมากนะคะ ก็กินได้แค่นี้นะคะเพื่อนๆ กินได้เท่านี้เลยนะคะ ก็กล่องหนึ่งนะคะ ได้พูใหญ่ๆ สำหรับวันนี้นะคะ สาวแป๋มต้องลาไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ ที่ติดตามฝาก ก็สำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ